สบายดีป่าลุง
สวัสดีครับเอามาถ่ายมาข้างหน้าหามาทิ้นมา
สบายดีพี่น้องเอาละถ่ายทางใดก็ได้ลูกเอ้ย
วันนี้เราก็ ไปโรงน้ำครับผมวันนี้
วันนี้ไปชื้อน้ำพี่น้อง
ครับมาสินพาเที่ยว
ให้ ลุงเทนเป็น
คนสอนขับ
มาสินพาทัวร์ มาสินพาทัวร์
เดือนละเทื่อพี่น้องก็จับรถ ไปกับลุงเทนแล้วก็ไอ้เทนเนาะ
ครับ
เราจะไปซื้อน้ำมื้อนี้
จ้า
ต่างขับรถเฮียนไปนำยังเฮียนอยู่เลยพี่น้องเอ้ยมันไปเดือนละเทื่อ
โอ๊ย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  โอ๊ย
นี่เอาเร่งไว้แล้วมันล็อกเองลืมล็อกไว้ เอาชี้เหยียบแล้วมันก็ล็อกเอง
ตัวนี้นะ
โดย
จะล็อกอัตโนมัติหรอ
แม่ลุงมันล็อกอัตโนมัติเลย แอร์นี่ก็เปิดแบบอัตโนมัติคันบ่นั่นก็เร่งขึ้นอีกนะ
บอก
เร่งขึ้นเลย
คันบ่เย็น
เทนชอบนะเอเย็นขึ้นเลยเทนนี่ เทนชอบเอเย็นดี รถใหม่นะมันก็เย็นอย่างนี้เลยเนาะ
ก็บ่ไม่เฮาเนาะลุง ไม่เฮา
เรามาทางไหนซ้ายก็มาทางขวา
เฮาค่อยๆก่อนจ้ะ
จึ๊บ
เฮายังบ่เคย
เข้าหลบให้ได้แล้วไปเลย
ไปแล้วเนาะ
ครับเข้าหลบให้ได้แล้ว
น่าสิเป็นรถเชียร์ทั้งเทิง
เลี้ยวขวา
เข้าหลบให้ได้แล้วไม่เป็นไร
ได้บ่นี่เฮา
ได้
อืม
โอเค ห่างโอ้จะกลัวนอนขนาดนี้ แต่พันนี้มันอยู่เลือดตั้งเยอะนี่เห็นไหมเนี่ย
เออ
ตามได้ที่ล้อมอยู่ตรงเนี้ยล้อมอยู่ตรงกลาง
มื้อนี้วันศีล
นี่ล้อมอยู่ตรงคนนั่งเลยพอดี
ศีลใหญ่ เอาบ่แม่นศีลดับ
เราอยู่คนนั่งเลยบ่ลูก
ครับผมล้อมอยู่เนี่ย ล้อฝั่งนู้นก็อยู่ตรงตีนซ้ายบ่าวพอดีเลยไม่ต้องกลัวถ้ามัน
มันอยู่ประมาณตีนสายนะลูกเนาะ
ครับ รับรองว่ามีการตกมันหน้าทางทางอยู่ แล้วถ่ายได้ขับงี้มันจะได้เวิร์กกว่าเนี่ย
โย คันอยู่ไทยเนาะ อยู่ไทยนี่เห็นกระติกขับเป็นนี่ยากไว้ มันรถลายเนาะลุงเนาะ
ครับ
รถก็เยอะเส้นทางก็เยอะ
มันดีอย่างมันทำสูงรถทุกวันนี้มันเพราะมันทำโฟวิวมันมองได้ไกล
แมน
ยกแล้ว เห็นงี้แหละเนี่ยมองเห็นถนนข้างหน้านี่ มันมองง่าย กับการขับขี่ นี่ก็เจอ work แล้ว
แสงโอ้
ลมเย็นดี เย็นไหมเย็นไหมพี่เทน
ไปซื้อน้ำพู้นแหละพี่น้องก็อยู่บ้านลุงกี้พู้นแหละ
อยู่แถวบ้านอะไอโรงนั่นน่ะที่หนูเห็นหนูเคยไปแล้ว
ไปแล้วบ่ลูก
ใช่ ที่บ่าวไปซื้อน้ำตอนนั้นแต่ไม่มีน้ำ
น่า จะได้เป็นแตรธรรมดาเนาะ
มันบ่ค่อยดังลุงเอ้ย
มันต้องแตร
ชึบ
ไฟฟ้าแตรรถไฟ
มันจังเชียนะเนาะ
แป๊ดๆทำไมเหมือนทุกของไทยอ่ะเลยห่าง
โด
อาจจะร่องกลางเข้าได้ก็ไปแล้ว
ไปเลย
เลย แต่ว่าล้อมันอยู่ช่องนี้พอดีเนี่ย สังเกตดูเนี่ยล้อมันอยู่ช่องเนี้ย
โอ้ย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 
ตรงหน้าเปิดประตูพอดีเลย
ตรง มันอยู่ตรงหน้าเปิดประตูบ่ลุง
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยล้อหน้าเรามันอยู่ตรงเนี้ยนี่อยู่
มันสิ
ระยะห่างเราไม่มีการตก
อยู่
อืมฮึ
ไปเลยห่างความห่างนั่นแหละแอบอะไรแบบใด มันมองง่ายอยู่ รถมันสูงมันมองง่าย
40 50 100อยู่
มันเหยียบมันเขาเลยฟิว
ตอนนี้ประมาณ30
60ขั้นต่ำ 30ก็ถือว่าตึงแล้ว
คันอยู่นอกว่าไหวอยู่ได้เนาะลุงเนาะ
ครับ
30ก็ได้ ค่อยไปค่อยมาพี่น้องเอ้ยมันบ่ค่อยได้จับ ส่วนหลายก็ใช้ชีวิตอยู่กับลูกกับ ทงไร่ทงนา
น้ำแข็งเราอยู่เยอะใช่ไหมซื้อแต่น้ำเหรอ
เดี๋ยวไปกันนะเพิ่น ให้เขาเจ้าโทร เดี๋ยวค่อยโทรถามก็ได้ลุงเอ้ย
โอ้น้ำแข็งอยู่เต็มตู้เลย
เนาะ
ครับ อันนั้นบอกว่าจะไปนั้นนะครับ ฮะพี่เทน
สวรรค์ แต่ไม่รู้ว่าหวาจะไปไหมหรอก
พี่เทนเริ่มแรกว่าเขาจะไปสวรรค์กัน
มันยังบ่ทันแล้วลุงเอ้ย
เปิดเพลงฟังดิ ออโต้ ออดิโอ
เปิดเพลง
แต่ตอนนั้นบ่าวเปิดฟังนะ
แท็ก เช็คมิดแท็กแท็กอิสระวอลลุ่ม สัมผัสในอัตโนมัติกันนี่ หน้าจอปัดเนี่ย
อัตโนมัติ
แต่ทุกวันนี้ถ้าจะระบุสัมผัสหมดแล้วนะ
งั้นเขาก็เฮ็ดให้มันทันสมัย
มันมีโทรศัพท์ด้วย ฮัลโหลที่นี่ที่ไหนอ่ะ
พี่เทนถ่ายอยู่เดี๋ยวนี้
ถ่ายอยู่ครับผม
กล้องเราทำไมไม่พูดบ้างล่ะลูก
พี่เทนพูดมาสิครับ มา อยากแค่เบื่อตะปูนกันแล้ว
มีแต่ลุงแต่ลุงแต่ผม
บ้านนอกนะเนี่ยลุงเนาะ
ครับ
ฝุ่นแดง
ยิ่งกว่า 2.5 ป่ะ
โอ้
ยิ่งกว่า 2.5 ในกรุงเทพเนี่ยพี่น้องเลย
โอ้ยโอ้ย
ฝุ่นเยอะเกิน
รับรองไม่ต้องทำไฮไลท์แล้วสงกรานต์อ่ะ
โอ้ย
รับรองผมแดงแน่นอนเลย
ไม่ต้องไปเสียตังค์ย้อม
ใช่แล้วไม่พี่เทนไม่ต้องเสียตังค์ย้อมเนาะ
อะไร
ทรงผมไงไฮไลท์อ่ะไม่ต้องเสียตังค์ย้อมหรอก ตัดทีหนึ่งผู้แดงเต็มหัวเลย ไปครึ่งทางยังพี่เทน
ยัง
วะ
ยังไม่ถึง
มาได้ครึ่งทางหรือยัง
คุณเทนเขารู้ดี
เสียนนท์เสียเราขับคันหนึ่งวะ เราจะนำไปเที่ยวเหรอ
จะได้สบายเนาะ มาเราก็ขับมาเองโอ้ยชื่ออยู่พุ่นเลยลุงเอ้ยมาเลยขับมาโลด
เนาะ
โอ้ยชื่อมันชื่อว่ายังอยู่พี่
จะได้ไม่ต้องลำบากเนาะ
ชื่อมาบ่ได้ใส่มันไม่มีประโยชน์ ต้องซื้อมาก็ต้องได้ใส่
เอามือสองก็ได้
ซื้ออยู่พุ่นแล้วก็มาพี่
มือสอง 2-3 แสนนะมีเยอะแยะ
โอ้ยโอ้ย
นั่นแหละ ก็ขับมาบัดนี้ สบายลุงเอ้ย
มาเลยนี่ครอบครัวเนาะ
รถเก๋งก็ได้
รถเก๋งก็ประมาณนั้นแหละ 2-3 แสนแล้วแต่สภาพ
โด
นี่สิเป็นบรรยากาศของไร่ของนา
พลิกเลยรถเก๋งอ่ะ
คักๆเลยเนาะ
เก๋งกันสบายถึงบ้านแล้ว
อืม มีแต่หน้าอีหลีปะลุง
ใช้ยังก็ได้เราไม่เป็นไร เพราะมันตามถนนมันใหญ่ยังใหญ่ เราแอบไปเขาหน่อย เราต้องแบบ
เป็นกิโลยังบ่ถึงครึ่ง
ยังไทยก็ยังเป็นกิโล
นี่ประมาณสัก 2-3 เมตรนะ
ทางปะลุง
อันนี้ครับลุงคัน อันนั้นแหละชื่อเอา
แต่เราดูงี้ดูไปมันก็ใกล้กันมันจะเบียดกันแต่ออกไปข้างนอกจริงๆมันยังไกลนะ
ดู ชื่อมาจังขับมาเลย แถวนั้นยังว่าเนาะแถวประเทศไทยมันราคาถูกเนาะลุง
แต่ยังว่ามันไม่เราไม่ชินเส้นทางเวลามามันต้องอาศัยมาเรื่อยๆอย่างนี้นะ
อื ม
โดยก็นั้นแล้วค่อยๆแล้ว แต่ว่าใครแต่ทางพุ่นมือสองผันราคาถือ อันทางลาวนี่แพงได้พี่น้องเลย มือสองกับซ้ำ มือสองบ่ฮู้ว่ามือสองหรือมือแปดแต่ว่าซ้ำกับมือหนึ่ง
เอาค่าภาษีแพงป่ะ
โดย ขึ้นทางบ้านบ่มีนี่เนาะ
แล้วแต่
ใช่
มันเคยไปทางไหนทางใกล้สุด
ก็ทางมันบ่มีหรือจะตรงไปทางบ้านมินนี่ล่ะ
น้องมินไม่กล้ามาเลยเมื่อกี้
แม่บ่ให้มาเด้อ
ฮะ
แม่บ่ให้มา
ไม่กลัวส่งมากลับบ้านนะ ไม่กล้ามาเลยเมื่อกี้นะ บ่าวบ้างนี่
ว่าผมว่าสิเมื่ออยู่บัดเมื่อบุญจังไปลุง
เอามาก่อน ไปหา
คันบ่มีบุญแล้วมันบ่ได้โอกาสไปมันเวียกเฮาหลายอยู่พี่ก็ได้
อ๋อเขาจะว่าเราเนาะ
โดย
ครับ
บ่ว่าเขาว่าดอกแต่ว่ามันเวียกหลาย
เราสายว่าไปงานบุญพอดีเลย
มันเวียกหลาย โดยไปงานบุญวันที่16ลุงเอ้ย ผมว่าสิเมื่ออยู่สิ เดี๋ยวเฮาค่อยไป
ไปหาอาน้ำชาหาเก็บใบชาด้วย
โดย
พอมีแค่ใบชาแค่หมดแล้วเปล่า
มาแล้วผมก็บ่ได้ไป
ไม่ได้ไปเลย
2 เดือนเลยบ่ได้เมื่อบ้านนี่
บ่
ชื่อรถคันนี้มามือหนึ่งมือที่สองแล้วก็เมื่อแล้วก็บ่ได้เมื่อเลย
เอาให้ยายกับตาผูกไฟให้
ดูยังบ่ได้ไปให้เพิ่นเบิ่งจักเทื่อ
ผูกรถ หรือว่าไปให้ตากับยายผูก เอาพวงมาลัยให้
ยังเลยลุง
ไม่ไปผูกให้คนเฒ่าคนแก่ต้องผูกให้นะเนี่ย
แม่นมันบ่มีเวลาไปเลย
เอาฝ้ายผูกนี่ให้ นี่ก็ ลูกสาวและลูกชายในคนที่สองเนี่ย
ลูกชายหมดเลย
ลูกชายหมดเลย
โดยชายลุยมันต้องลูกชาย
ลูกชายนี่ก็ลูกชายคนที่สอง
ใช่เลย
ลูกชายคนแรกก็นั่นอยู่นั่นแหละ
มากเลยน้องมังกร
น้องมังกร อันนี้ก็ลูกชายคนที่สอง
สองน้องวีโว
ตัวอาไง
โดย
น้องรีโว รอเรือ นี่
อันนี้คือลูกชายคนที่สอง
ใช่แล้วนี่ขนาดนี้กำลังสวยนี่ไม่ต้องใหญ่มาก
พอเคยมาบ้านบ่าว
แม่
เพราะ
ได้อยู่ครอบครัวนะ
พอดีอบอุ่นเนาะลุง
ครับ
เคยมาบ้านบ่าวหมีไหม
เคยมาแล้วนานๆที
นานๆที
ปีที่แล้วไง
อืม
คือกันกับผมเลยนานๆที
ที่ว่าสงกรานต์ปีที่แล้วไง ที่ว่ามาบ้านอะไรตรงนี้บ้านใครบ้าน สาวอินสาวเอิญนะ
นั่นแหละ โอ้บ้านเพิ่นอยู่เทิงพุ่น
อินเอิญนะ
นู่นอยู่ข้างบนนู่น
ฮะ
ข้างบนพุ่น
บอก
แถวแถว
อ๋อ
เลอะมันอยู่แถวแถวไอ้ตรงร้านตรงนั้นแหละที่เราจะไปซื้อน้ำ
อันนี้มันต้องบ้านลุงกี นานๆที
อืม คนละแยกอีกบอกแล้วบ้านเซียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ้านเสี่ยว
แยกเดียวกันนี่แล้วแต่ฮอดบ้านลุงกี้ก่อน
อ๋อ ใช่ไหมที่ว่าเราแวะเลี้ยวซ้ายไปนั่นเนาะ
นะ
อันนั้นบ้านแม่เสี่ยว
นั่นแหละบ้านไม่เสียวนู้นอยู่ทางไหน
นี่เอ๊ะ
เส้นนี้บอก
เออ
ไม่ไม่ไม่ ไม่
ง่วงแถวนี้มันบ่ได้ย่านรถเด้อ
เออ
ต้องรถเด้อย่านมันเด้อ
แน่นอนนะรถต้องหลบมันน่ะ
เออ
ต้องกดแตรไล่แต่ไทยพวกเนี้ยกระโดดวิ่งว่อนแล้วเด็กกลัว
อันนั้นมันรถหลายเกินแล้วมันยาก
อ่า
มันบ่ได้ย่าน
นี่ไงไม่ใช่บ้านนี้ป่ะหลังไหนวะหลังนี้บอก
เออเอออันนี้แหละในอันนี้เห็นไหมอันนั้นแหละ
ใช่ไหม พี่เทน
บ้านไม่เสียวบ่
สวนกล้วยเนี่ยสวนอะไรตรงนี้เขาเรียกอะไรสวนอ้อยนะ
ใช่ นี่ไงถึงบ้านบ่าวมีแล้ว
ไป
บ้านใหญ่ๆนั่นน่ะทางนั้นน่ะเห็นไหม
เออจำได้แล้ว
นั่นแหละ
นี่ถึงแล้วไม่ใช่บอก
ใช่
แล้วหนูมาเล่นน้ำสระตรงไหน
นู่นข้างหน้าตรงนั้นน่ะ
นี่นี่บ้านน้อยเพิ่นนี่
วันนี้ทำบ้านสวนอยู่นี่นะ
เลยนี่แหละบ้านชวนหม่องมาเล่นน้ำกันเด้น้อง
เงินบ่าวมี
น่าแหลมเลยโอ้ก็ปลูกข้าวโพดเลยตอนเนาะ
โด
นี่ไงตรงนี้โอ๊ย
ตรงนาเนี่ย เนี่ยบ้านสวนเหรอ อ๋อมีนี่นะเป็นตัวใหญ่ด้วย
ใช่ ใช่ มันลึกเด้อ
บอก
ลึกอยู่
อ๋อมันจะไม่นั่นนะมันเย็นอย่างนี้สปอร์ตเขาบอก อันนั้นแหละปลูก แต่ว่ามันไม่ลงมากินบ่
บ่เขาเจ้าเฮ็ดเอาไฟฟ้า
เขาล้อมบ่
ใช่
ล้อม
อ๋อสปอร์ตไม่กล้ามาใกล้
เขา
ว่าแต่ข้าวโพดมันยังอยู่สวยดีทุกทีวันนี้เสร็จแล้วเนี่ย ขนาดอยู่ตรงโลกนี้ด้วย ไปเริ่มชำนาญหรือยังเรียบร้อยเลยเออเรียบร้อย
โอ้มาผิดทางแล้ว
นี่ข้างหน้านี่ทางเลี้ยว
มันเลี้ยวหักศอกเลยมาผิดทางแล้ว
ข้างหน้านี่ทางเลี้ยว
มาเรียกหักศพ
มันเลี้ยวแห้งเกิน
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวก็ตก
ค่อยไปเอาเนาะ
จะกลัวอะไรนี่
ใครช่างมันก็บ่เป็นเนาะ ค่อยๆค่อย
โอ้ยโอ้ย
แล้วไปเดินทางโค้งถนนดำนี่จะขับเป็นได้ยังไงล่ะ
ๆโดย
อันนี้แค่หักพวงมาลัยนิดเดียวมันก็ไปตามนั้นแล้ว
มันก็ตามจะตามเฮาจากนั้นเลยเนาะ
ก็ไปตามหักอีกนิดหน่อย อีก อีก แล้วคืนมาก็ค่อยคืนมันก็ไปได้แล้วไม่ต้องหักมาก ถ้าเหยียบ 30 40มันจะนิ่งกว่านี้ไงในการขับ
โดย
โอ้ย
ก็หักแค่นิดเดียวแค่นิดเดียวแล้วมันก็ไปเลย
อันเฮาเหยียบไว้นะเนาะ
ปล่อยให้มันคืน ครับ
แต่นี้ค่อยๆไปพี่น้องเอ๋ย
เพราะเราไม่ได้หักนะ ถ้าเราชะลอรถแล้วบางทีมันจะเหวี่ยงมันมือเราจะไม่นิ่ง เพราะมันเป็น power
เดี๋ยวคนว่า
ถ้าเป็น power เหมือนเมื่อก่อนนะสุดยอดอย่างนี้เลย
คักขนาดเลย
เหมือนกับรถไถอ่ะ
โด
เคยเห็นพวกหัวยาวไหม หัก แบบโกงตูดแล้วรถพวงมาลัยแทบไม่ไปอ่ะล้อไม่หมุนอ่ะ <laughs> นะสำหรับคนหัดขับจริงๆ
สุดยอดวันนี้
ครับสำหรับคนหัดขับใหม่ๆเลี้ยวซ้ายอีก เดี๋ยวว่าเราขับ
ขับกินเลนเขา
เพราะว่าเก่ากันไป
แล้วก็จะถึงบ้าน พี่เอิญ
นี่เด้บ้านพี่เอิญ
ตอนนี้มันเหลือเยอะนั่นน่ะ
ข้างหน้านี่แหละด้านขวา
ว่าขับไปเนี่ย
ออกเขียวๆอ่ะ
เกือบคาบกินฝั่งนู้นนั่นน่ะ
ข้าวแล้วลุง
คาบเลนเขาทางนู้นน่ะ
ดูกระยามัน คันว่ามีรถบ่เป็นหยัง
เราขับตรงกลางเลยไม่เป็นไร
อาศัยคล่องตัวไปก่อนนะ
เรื่อยๆได้ไม่ใช่
อ๋อ
มัวแต่คุยกันไม่ใช่นะเดี๋ยว
เออ
เนี่ยบ้าน
จะตกไงรถแรงเกิน
โอ้
เนี่ยเพราะเนี่ยบ้านด้านขวาเนี่ย
อันนี้ไงบ้านใคร
บ้านป้าเอิญนั่นแหละ
อ๋อที่บอกนี่นะเพราะทีมตอนนั้นมันอยู่ใต้ต้นตะขอนี่ไง
เอ้า ไอ้ทำไมไอ้ตอนนั้นอ่ะทำไมมี
ครับ เราได้มาซื้อน้ำร้านค้าเนี่ย
ทำไมมีบ้านกระต่ายเพราะตอนนั้นมีบ้านกระต่าย
นี่แหละร้านก๋วยเตี๋ยวหมองอนละ20 บาทนะ
อ๋อนี่นะ
เออที่ว่าสั่งตลอดนะ
อ๋อร้านนี้เอง
ร้านนี้แหละ
จะไม่ต้องเป็นซื้อไฟฟ้าทุกวันเนี่ยนะทุกรอบอ่ะ
โดย
ว่าเห็นมะม่วงเป็นเยอะเหมือนกันเนาะ
อืม
นั่นแหละ
ลักขโมย
หักหมดเลยหักอีก หักหมดเลย นั่นแหละ ค่อยๆคืนมา น่าก็ได้แล้ว นี่เป็นเนี่ยเราต้องจับทุกวันว่าชำนาญ
แม่มันต้องจับคู่มือ
หักซ้ายหน่อยก็ได้ถ้ามัน
โอ้ย
ทำงานได้มันโดน ลูกกลิ้งโอ้ลูกกลิ้งอะไรเรียกอะไรนะลูกระนาด
ไปทางนั้นบ่
มันอยู่เยอะเนี่ย หักซ้ายอีก
ระนาดเยอะเกิน
ใช่นี่
ตรงไปเลย
เราอยู่ตรงนี้เองนี่ไม่ตกนะนี่
เหยียบเลย
อ๋อพอดีพอดีคู่บ่ลุง
ไปเลย
พอดีร่องพอดีเลย
อ๋อโอเค
เราต้องสังเกตดูเรื่อยๆ เวลาขับมันเดี๋ยวเราก็รู้เองแหละชำนาญเอง
เออ
เป็นร่องอยู่นี่ไงระ ก็ขายอะไรบ้างก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันบอกนี่ก็เผลอเนี่ย
เขาเปลี่ยน
เขาขาย
เขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนจากขายน้ำเป็นก๋วยเตี๋ยว
ก็แล้ว
เออก๋วยเตี๋ยวพร้อมบ่บัดนี้
มันมีเผลอด้วยเส้นมาม่าอยู่
หรือว่าในนี้บ่จักซะซื่อ
สงสัยมั้งนี่
ผมก็บ่ฮู้ในใจกันเนี่ย
เห็นมีเส้นมาม่าด้วย
โดย
หม้อนึ่ง
เขาตำพร้อมเด้ทางชาวลอย อ่านชาวลอยหลานสาวอันเบานี้
บะหมี่นะนั่นแหละ
โอ้ย
ขายตำด้วย
ลูกชิ้นก็มีไม่ใช่บางหินหม้อนึ่งอยู่
มีลูกชิ้นก็มี ใบไม้ขวด
ไม่ถูกหรอกทางนี่เป็นเม็ดเลยเป็นวาเลย
โดย
ต้องสังเกตดูตามร่องเนี่ย เห็นเนาะไหม ถ้ามันผ่านปุ๊บมันจะไม่เหยียบร่องลูกระนาดไง
อืม
ถ้ามันอยู่ทางร่องกลางพอดี นะ มันจะไม่ค่อยเหยียบเท่าไหร่มันจะไม่ค่อยสะเทือนเท่าไหร่ ถ้าไปตรงกลางเลยมันก็ตึ๊ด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 อะไรมาเนี่ยนี่ตรงกลางเลยนะนี่ล้ออยู่ตรงกลางแล้วนี่
โอ้ย ลอยอยู่ลงมานาดเลย
ครับผมนะถ้าหักไม้ซ้ายเนี่ยมันจะพ้นพอดีเลยมันจะไม่ค่อยโดนไหมนะลองสังเกตดูทุกคน ถ้าเราหักไปนิดเราก็ขึ้นคืนล้ออยู่ตรงกลางก็ตึ๊ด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  นึกว่าแต่ล้อรถไถนั่นนี่ แรกๆอ่ะ มันเป็นคลื่นลุงว่าแต่รถล้อรถไถมันวิ่ง
บ่ลุง
เดี๋ยวก็ใกล้ถึงแล้ว
แล้วมันเป็นไอ้ตีนตะขาบนะ
ตีนรถใหญ่นี่แหละ
ว่า
มันเอาไปกินเด้ เขาแล่นเร็วเด้มันก็พืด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 ไป
รอบแรกเห็นมันเป็นร่องนี่ว่าเอ้ารถไถวิ่ง
อ๋อ
ใช้ไอ้ตีนเหล็กวิ่งว่ามันเป็นรอยนี้ดีเลย
อืม
ที่ไหนได้
รถใหญ่นี่เอง
มันพัดนี่เองครับผม ใกล้ถึงยังพี่เทนครับ
ใช่ฮอดแล้วพี่เทน
เอ
ใกล้ถึงยังลูก
เดี๋ยวก็ถึงแล้วมั้งเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ว่า
ใช่แล้วบ่อ๋อมันไปตับลูกมานาดโลด
ผมมีรถแล้วก็วิ่งตรงกลางได้อยู่
โอ้
มันมีรถสวน
แต่ทางเขาเจ้าใหญ่คักแถวนี้เนาะ
ตรงไปเลย
นี่ทางนี้เขาจะพัฒนาก่อนนะ
เดี๋ยวก็ใกล้ถึงแล้ว
เพราะเขาปาดทุกวันเกือบทุกนั้นนะไม่ใช่หรอเนี่ย
เขาเฮ็ดทุกปี
ครับ มันมี
ทางเส้นหลักเด้นี่ลุง
เราพอแต่นั่น
รถเยอะนะทางเส้นนี้รถเยอะมาก
ตรงไปข้างหน้าก็ถึงแล้ว
ดีมีเซนเนี่ยจะได้ถนนดำก่อนนะมัน
นู่นตรงไปเลยอ่ะ
นี่เขาว่าเขาสิเฮ็ดอยู่ได้เส้น
เขาก็ปั้นถนนแล้วเห็นไหมนะเขาเริ่มปั้นเป็นร่องน้ำ เขาขยายทางแล้วนะ ถนนดำก็เหยียบร้อยแล้วทีนี้สบายเบาสินแล้ว สบายเสียสินแล้วเหยียบร้อยเลย นี่นาย อย่างน้อยรถมันก็ไม่เปื้อนนะเรื่องของเรื่อง
แม่
อืมอืมฮึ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 นี่ไงถึงแล้วข้างหน้าเนี่ย
อะไรครับ ถึงแล้วนะ
อืม ข้างหน้านี่ไงเนี่ย โรงงานเนี่ย
นี่นะ
หอดเรือป่าลุง
ต้องดูกระจกเอาข้างล่างอีกไม่ใช่ปะ
ผมนึกว่าตัวนี้
อ๋ออันนี้
หอดแล้ว
ถ้าเป็นเกียร์กระปุกนี่ ปล่อยปุ๊บถ้าไม่มาเหยียบคลัตช์นี่รถดับนะนี่แหละเนี่ย
ดับเลยบ่ลุง
กระชากนี่แหละคึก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 นี่แหละ อันนี้เป็นออโต้มันสบายดีมันแค่แตะเบรกแล้วรถมันก็ไหลของมันไปเรื่อยๆแต่เป็นเกียร์กระปุกไม่ได้นะ
อืม
แต่ใส่เกียร์สูงด้วย รถสะดุดเลยนี่แหละเกือบจะดับเลยแหละ
สั่งเลยเนาะน้ำ
ห้องน้ำสะอาด
ถามกันก่อนก็ได้
ทางนี้รถเขาไปนี่เนาะ
นี่ไง เราก็ซื้อเหมือนกันเนี่ย
จอดก่อนบ่
เข้ามาแล้วมืดเลย
ปิดก่อน
โรงงานน้ำดื่ม
มีก่อนครับผม
มาฮอดเฮือนเลยพี่น้องว้าตะ พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆเนาะเดือนละเทื่อได้ขับรถ ไปกับลุงเทนไอเทน แล้วก็เขยหล่าคลิปนี้ก็ขอลาเลยพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี